สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา เก้านาฬิกากับดิฉันพรสิริกุลพัวทา เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยค่ะ จับกุมชาวต่างชาติ ห้าสิบหก ราย หลังลอบข้ามแม่น้ำเมยเข้ามายังฝั่งแม่สอด อำเภออำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หลังทหารเมียนมาเปิดปฏิบัติการปราบปรามพื้นที่ เค เค พาร์ค เมืองเมียวดี แหล่งใหญ่ของแก๊งสแกมเมอร์จีนเทา นายไตร เจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยส่วนที่กำลังตรึงแนวชายแดนพื้นที่บ้านแม่กุใหม่ท่าซุง ตำบลแม่กุ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก หลังสามารถจับกุมชาวต่างชาติ ห้าสิบหก คนที่ลักลอบข้ามแม่น้ำเมยเข้ามายังฝั่งไทย โดยทั้งหมดหนีมาจากพื้นที่ เค เค พาร์ค อำเภอเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง สหภาพเมียนมา ซึ่งเป็นศูนย์กลางบ่อนคาสิโนและแหล่งกบดานของแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติ ที่มีเครือข่ายทุนจีนเทาการจับกุมครั้งนี้เกิดขึ้นภายหลังทหารเมียนมาเปิดปฏิบัติการเข้าควบคุมและปราบปรามพื้นที่ เค เค พาร์ค ส่งผลให้ประชาชนและแรงงานในพื้นที่แตกตื่น หลบหนีออกจากเมืองนับพันคน โดยชาวต่างชาติที่จับกุมได้ ห้าสิบหก คนนั้น ส่วนใหญ่เป็นชาวจีน ฟิลิปปินส์และปากีสถาน รวมถึงมีรายงานว่ามีคนไทยบางส่วนที่เข้าไปทำงานในพื้นที่ดังกล่าวด้วย ซึ่งเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มงวด ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยยังคงตรึงกำลังเข้มตามแนวชายแดน เพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองเพิ่มเติม นายไตรรัตน์วิริยศิริกุล รองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเปิดเผย ว่าได้กำชับให้ผู้บริการโทรคมนาคม ห้ามปล่อยสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ล้ำข้ามประเทศ โดยให้ใช้เทคนิคการจำกัดรัศมีการให้บริการ Cell Radius เพื่อควบคุมขอบเขตสัญญาณให้อยู่ภายในประเทศไทย โดยมีคำสั่งสามมาตรการหลักคือ หนึ่ง ควบคุมสถานีฐานโทรศัพท์บริเวณชายแดนโดยใช้เทคนิค Cell Radius จำกัดรัศมีการให้บริการ สอง ตรวจสอบผู้ใช้บริการเสี่ยงสูง หากพบพฤติกรรมผิดปกติ ให้ระงับการให้บริการทันที สาม ห้ามนำ ไอ พี address ของไทยไปให้บริการในต่างประเทศ โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา กสทช.จึงใช้เทคโนโลยีจำกัดสัญญาณให้ครอบคลุมเฉพาะภายในประเทศ ขณะเดียวกันยังคงคุณภาพการให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ชายแดนทั้งนี้หากผู้ประกอบการไม่ปฏิบัติตาม ถือเป็นการผิดเงื่อนไขใบอนุญาตตามข้อ สิบสองจุดหนึ่งหก ของประกาศกสทช.และอาจถูกพักหรือเพิกถอนใบอนุญาตตามมาตรา หกสิบสี่ถึงหกสิบหก แห่งพระราชบัญญัติการประกอบกิจการโทรคมนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ พลตำรวจโทลุทพลนวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานและสักขีพยานส่งมอบทรัพย์สินที่ยึดและอายัดในคดีพิเศษที่ สองเก้าศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรณีห้างหุ้นส่วนจำกัด P Miner Cryptocurrency Group กับพวกร่วมกันหลอกลวงประชาชนให้ร่วมลงทุนและขายสกุลเงินดิจิทัลและทำเหมืองขุดบิตคอยน์โดยเสนอผลตอบแทนสูงเกินจริงร้อยละ หกสิบเก้าถึงจุดสามแปด ถึง สี่ร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ต่อปี ซึ่งการส่งมอบครั้งนี้รวมทรัพย์สินมูลค่ากว่า สองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท โดยปปง.ได้ออกคำสั่งให้ยึดและอายัดทรัพย์สินไว้ชั่วคราวเพื่อดำเนินมาตราทางการแพ่งและเตรียมเฉลี่ยคืนผู้เสียหายตามกฎหมายโดยเปิดให้ผู้เสียหายจากคดีนี้ยื่นคำร้องขอรับการเยียวยาได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ ทั้งนี้ ดี เอส ไอ ได้สอบปากคำผู้เสียหายแล้วกว่า หกร้อยสามสิบ ราย มูลค่าความเสียหายรวมประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท และได้ขอศาลอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาแล้ว สี่ ราย ซึ่งอยู่ระหว่างการติดตามและจับกุม
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจโอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวได้อีกครั้งเวลา สิบนาฬิกา สวัสดีค่ะ